อ้าวเอาแล้ว กินกล้วยแล้วไม่ชอบกล้วยเหรอ ฮะไม่ชอบกล้วยเหรอ เล่นตัวนะเรามีของกินแล้วไม่ชอบกล้วยแล้ว <laughs> มีของกินแล้วไม่ชอบกล้วยแล้ว มีของกินแล้วไม่ชอบกล้วยแล้วเล่นตัวนะเราอะแล้ว ฮะแล้วกินไหมกินกล้วยไหม มีของกินแล้วไม่ชอบกล้วยเหรอนี่แล้วอ่ะ เอากล้วยไว้ตรงนี้ แล้วมาเอากล้วยไว้ตรงนี้ เอากล้วยวางไว้ให้แล้วแล้ว กล้วยไหม ชอบกินข้าวโพดเหรอ พรุ่งนี้เอาไปต่างจังหวัดมาให้พรุ่งนี้ ฮะ พรุ่งนี้ไปต่างจังหวัดมาให้นะ พรุ่งนี้ไปต่างจังหวัดมาให้ โน่นจะเตา เอาเร็วมากินกล้วยเลยกินกล้วยกินกล้วย หอมนะกล้วยหอมอร่อยอร่อยไม่กล้ากินเหรอ ไม่กิน ไม่กินกล้วย ไม่กินกล้วย วันนี้ก็มาสวนจตุจักรวันที่2ครับเมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานจะมาแต่เมื่อวาน ดูแล้ว มัน ไม่ได้ออกกำลังกายหลายเป็นเดือนแล้วไงแล้วเมื่อวานมาเมื่อคืนมาเสร็จมันก็เพลียมันก็เหนื่อยก็เลยไม่พักวันพักกลับเมื่อวานวันนี้มาต่อ วันนี้รู้สึกว่าเมื่อวานรู้สึกว่าไม่ได้วิ่งแล้ว ร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้มัน แปลกๆวันนี้เลยต้องออกมา สวนจตุจักรอีกวันหนึ่ง วันนี้ต้องมาซ้ำครับวันนี้ต้องมาซ้ำวันนี้จะต้อง วิ่งให้ได้มากกว่าวันก่อน รู้สึกมันดีอ่ะวิ่งมันไม่ได้แขนเขนมันไปหมดแล้วร่างกายมันไปหมดดีกว่าขี่จักรยานนะ ขี่จักรยานได้แค่ขา ขี่ได้20 กว่ากิโลมันก็ ไม่เหมือนวิ่งไงวิ่งแค่2 กิโลนี่มันได้ทั้งตัวได้ทั้งแขนได้ทั้งขาได้ทั้งอะไรหมดเลย ดีกว่าเยอะเลยนี่ว่า ถ้าเกิดสักพักนี่เดี๋ยวจะไปเล่นแบดละเพราะเห็นเขามีเพื่อนในเฟซเขาเล่นแบดอยู่ เคยเล่นแล้วก็เลิกไปโอ้ย20 กว่าปีแล้ว ไม่ได้ ตีมา20 กว่าปีแล้วว่าถ้ากลับไปตีได้ก็จะดีเลยแบดนี่ออกกำลังกายดีมากเลย แบบ ฟิตฟิตอะแบบร่างกายแบบต้องกระฉับกระเฉงเร็ว เร็วแล้วก็โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งตลอดอะแบดอะ วิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งรอบสนามพลาดเลยอะโอ้โหเหงื่อแบบ โซมเลยชอบมากเลยนะแบดอะ แต่ตอนนั้นเลิกไปเพราะว่าเพื่อนๆเขาเลิกตีกันก็เลยเลิกก็ <laughs> เลิกยาวเลย นี่เห็นเพื่อนเขาตั้งกวนตีกันอยู่ว่าจะไปแจมเดี๋ยวให้ร่างกายมันฟิตก่อนถ้าไปตอนนี้ตีไม่ไหวหรอก แบบเร็ว แบบมันใช้ต้องพลังงานเยอะแล้วก็เร็วแต่ว่า เดี๋ยวฟิตเดี๋ยวฟิตเดี๋ยววิ่ง จักรยานไม่ได้ไปขี่เนี่ย จักรยานไม่ได้ขี่เลย รู้สึกว่ามาเดินมาวิ่งจะดีกว่า
กำลังหางานเลยพอดีใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยว
เดินวิ่งจะดีกว่าจักรยานนะ
เราจะ
วันนี้จะต้องวิ่งให้ได้เยอะหน่อย คิดว่าโอเคคิดว่าโอเค คิดว่าโอเคได้เหงื่อแน่คืนนี้หลับสบายแน่วันก่อนโอ้โหหลับสบายเลย หลับแล้วก็ นอนสบายแล้วก็ตื่นเช้าด้วย ร่างกายหลับสบายแล้วก็ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นเช้าร่างกายมัน refresh ไงฮะร่างกายมัน refresh ไม่ได้ไปปั่นมาเดือนครึ่งแล้วมั้งไม่ได้ปั่นจักรยาน จักรยานก็จอดไว้ปกติไปปั่นที่สนามสุวรรณภูมิครับ ตอนนี้ไม่ได้ไปเดือนครึ่งแล้ว ไม่อยากขี่แล้ว <laughs> จะขายจักรยานทิ้งแล้ว <laughs> ไม่สนุกแล้วไม่สนุกแล้วจักรยาน สู้ สู้ สู้มา warm ตามสวนนี่ warm ตามสวนแล้วก็หรือว่าไปว่ายน้ำ ก็จะไปว่ายน้ำ ว่ายน้ำเสร็จก็เดี๋ยวร่างกายอยู่ตัวก็จะไปเล่นแบด ไปเล่นแบดจะกลับมาตีแบด ตีแบดเนี่ยโอ้ถ้าตีได้นี่สุดยอดเลย วิ่งหน้า หยอดหน้า โยกหลังวิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยแบบเหงื่อโซมเลย แข็งแรงนะคนเล่นแบดนี่แข็งแรงมาก แต่ไม่รู้จะไหวป่ะนะ ต้องลองต้องลอง <laughs> ต้องลองถ้าอยากสุขภาพแข็งแรงก็ต้องลอง ถ้าได้ออกกำลังกายรู้สึกว่าสุขภาพมันแบบ ร่างกายมัน refresh ดี refresh ดี ก็เลยต้องมาซ้ำวันนี้ มันต้องมาซ้ำอากาศดีด้วยวันนี้ไม่ร้อน เป็นจะอากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลย วันธรรมดาไม่ค่อยมีคน ร้านไม่มีคน เห็นเขามาถ่ายกระรอกนะถ่ายคลิปกระรอกกัน เอากล้วยเอาถั่วมาให้กระรอก มีเหมือนกัน มีกล้วยติดมานี่เดี๋ยวจะเอากล้วยให้กระรอกไม่รู้จะมีกระรอกไหม กระรอกจะเชื่อใจเราว่าไม่รู้ ต้องลอง เดี๋ยวต้องลองหากระรอกก่อนเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตัว แป๊บ มาเท้ามาเร็ว เท้ามากินแล้ว มา กินมาเร็วมา พรุ่งนี้เอาเม็ดฟักทองมาฝากแล้วมา ไม่ต้องกลัวมาลูกมาแล้วมา อร่อยอ่ะกินไปกินไปกิน กินอย่างนี้อร่อยนะอร่อยอ่ะ เห็นไหมอร่อยนะ มาเร็วมา กิน อีกตัวหายไปไหนละ เหลืออยู่ตัวเดียว นี่อร่อยไหมอร่อยนะอร่อยอร่อย กินแล้วกินกล้วยมากินกล้วยกินกล้วย กินกล้วยกินกล้วย กินกล้วย แล้วพรุ่งนี้จะเอาเม็ดฟักทองมาฝากพรุ่งนี้เอาเม็ดฟักทองมาฝากวันนี้กินกล้วยก่อนนะ วันนี้กินกล้วยก่อนนะมาแล้วมา มา แล้ว อร่อยไหมอร่อยอ่ะไม่กลัวเลย กลัวเลย นั่งละเอ้ยนั่งละมาลงมา มาเร็ว มา มาตรงนี้มากินตรงนี้ มากินตรงนี้แล้วอยากกินไหมมาลงมาแล้วไม่ต้องกลัว ลงมาไม่ต้องกลัวลงมา ลงมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ลงมาแล้วไม่ต้องกลัวลงมา ลงมากินเปล่า มาเร็วเท้า เท้า กินกล้วยเร็วกินกล้วยเร็วมาเร็ว มาแล้ว มาเร็วมากินไหม กินไหมกินไหม กินไหมเร็ว มา มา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 เร็ว เร็ว มาเร็วกินกล้วยเปล่า มาแล้ว ไม่ยอมลงมากลัว แล้ว โอ้ไปนู่นไปไกลเลย ไปไกลเลยไม่กินเหรอไม่กินไปแล้วนะอดนะ ไม่กินอดนะ เอา นู่นไปนู่นแล้วไม่กลัวกลัว เพิ่งเคยกินครั้งแรกอะนะ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่เนื้อมันไม่ค่อยเนียน เนื้อมันไม่ค่อยเนียน แปลกๆ 15 บาทเอง 15 บาทเอง ก็ถูก เพิ่งลองกินยี่ห้อนี้ เพิ่งเห็นร้านนี้มาเปิดนะ ลองกินดู